สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ K-Strong YouTube เราพูดจริงเรื่องประกันภัยครับ เรายังอยู่กันในหัวข้อของกรมธรรม์ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับสำหรับคราวก่อนเนี่ยเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของคำจำกัดความ แล้วก็เนื้อหาของกรมธรรม์ไปบางส่วนแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะเจาะลึกในเรื่องของความคุ้มครองครับว่ากรมธรรม์ตัวนี้มันคุ้มครองครอบคลุมในส่วนของ ความสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับสำหรับความสูญเสียและความเสียหายเนี่ยที่จะได้รับความคุ้มครองก็คือหนึ่งก็คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อชีวิตครับ ต่อร่างกาย ต่อการบาดเจ็บนะครับ ต่ออนามัยนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดอุบัติเหตุแก่บุคคลภายนอกภายในร้าน แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับ ทำให้เกิดการบาดเจ็บและต้องรักษาตัว แม้กระทั่งการเจ็บป่วยนะครับ หรือว่ามีผลต่ออนามัยเนี่ยกรมธรรม์ให้ความคุ้มครองหมดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็อย่างที่เคสคลาสสิกก็คือการล้มลง จากความผิดพลาดของแม่บ้านนะครับ แล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยมาล้มลงภายในร้าน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ อาจจะแขนหักมือหัก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลพวกนี้สามารถที่จะเบิกได้หมด หรือว่าได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากประกันภัยนะครับ หรือจะเป็นเคสที่ว่าลูกค้ามาทานอาหารภายในร้าน แล้วปรากฏว่ากลับบ้านเกิดอาการท้องเสียนะครับ หรือเป็นลักษณะของการไข้ขึ้นนะครับ จากการทานอาหารแล้วแพ้อะไรบางอย่างนะครับ เนื่องจากพนักงานเนี่ยให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะครับ การรักษาตัวหรือการเจ็บป่วยต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะได้รับการชดใช้โดยค่าสินไหมจากบริษัทประกันภัยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความคุ้มครองต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของความเสียหายต่อตัวทรัพย์สินครับนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกค้าเนี่ยล้มลงนอกจากจะบาดเจ็บแล้วปรากฏว่านาฬิกาที่ใส่มาเนี่ย กระแทกพื้นด้วยนะครับทำให้นาฬิกาได้รับความเสียหาย ในส่วนของทรัพย์สินที่รับความเสียหายเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองชดเชยเช่นกันนะครับหรือขยายความตัวอย่างให้เห็นกว้างอันนี้หน่อยอย่างเช่นเราประกอบธุรกิจร้านอาหาร ปรากฏว่า แก๊สของเราเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วเกิดไฟไหม้นะครับแต่ไฟไหม้ในที่นี้ปรากฏว่ามันลามไปโดนในส่วนของตัวอาคารข้างเคียงด้วยที่ทำให้ได้รับความเสียหายด้วย ทรัพย์สินของเจ้าของอาคารข้างเคียงนะฮะเพราะอาคารข้างเคียงเนี่ยตัวเจ้าของเนี่ยเราถือเป็นบุคคลภายนอกครับดังนั้นทรัพย์สินเขาที่ได้รับความเสียหายจากการที่แก๊สระเบิดและไฟไหม้ของเราเนี่ยก็จะได้รับชดเชยเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของการชดใช้ในส่วนของประกันภัยทรัพย์สินเนี่ยกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าความรับผิดต่อบุคคลภายนอกครับหมายความว่าทุกครั้งที่เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยบริษัทประกันภัยจะไม่ได้จ่ายตั้งแต่บาทแรกครับแต่จะมีส่วนที่ผู้ประกันภัยเนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกรมธรรม์อาจจะกำหนดว่าความรับผิดส่วนแรกนะครับของผู้ประกันภัยต่อความเสียหายของทรัพย์สินอาจจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท หมายความว่านาฬิกาเรือนดังกล่าวนะครับสมมุติถ้ามีมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ทางผู้ประกันภัยก็รับผิดชอบไปก่อน ห้าพัน บาท ในส่วนที่เกินมา หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเป็นในส่วนของบริษัทประกันภัยที่ให้ความรับผิดชอบครับ แต่ในส่วนของชีวิตร่างกายการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยเนี่ยบริษัทประกันภัยเราจะให้ความคุ้มครองตั้งแต่บาทแรกเลย ก็คือไม่มีส่วนของความรับผิดส่วนแรกนะครับ บริษัทประกันภัยแม้มีค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ก็จะจ่ายตั้งแต่บาทแรกเพียงแต่ว่าต้องมีใบเสร็จในการรักษาพยาบาล แล้วต้องเป็นตัวเงินที่ชัดเจนนะครับในการเยียวยาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ วันนี้เราก็เห็นคร่าวๆนะครับสำหรับในเรื่องของความคุ้มครองว่ามันคุ้มครองครอบคลุมส่วนใดบ้างนะครับสำหรับคราวหน้าเนี่ยเราจะมาลงในเรื่องของเขาเรียกว่า special clause หรือว่าจะเป็นตัวการขยายความคุ้มครอง ซึ่งมีความจำเป็นและมีความสำคัญสำหรับธุรกิจนะครับ แต่ธุรกิจแต่ละอย่างก็จะมี special clause ที่แตกต่างกันไปนะครับ จะเป็นอย่างไรคราวหน้ามาพบกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม